สิไปเข้าฉากก็ต้องมีการแต่งหน้าแต่งตาดู ปาดโธ่
เกด
ปาน
พากันนั่นนี่ไปใส่เบิ่งดูเฮาได้มานี่ของดี
แม่นหยังล่ะหั่นน่ะยาย
เขาว่าทาแล้วนี่เทิงเด้งเทิงตึง
แม่นบ่เดี๋ยวนี้แม่นหยัง
เอ้าก็ของดี
อีติ
ทาลองเบิ่งสิเด้งขึ้นเลย
แม่นซะบ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ
ว่าบ่เชื่อก็
้
ลิปสติกตัวนี้ บ่แม่น
โว้ย แม่นบ่เดี๋ยวนี้ยาย
บ่แม่นลิปสติก เขาให้ทาหน้า
โอ้ยทาหน้าเด้
มันสิได้เด้งดี
ปากเจ้าสิเด้งออกมาจะเฮ็ดจังได๋ยายมันทาปากโอ้
เอาว่า คือลิปสติกเถอะวะ
มึง โอ้
แปลกเนาะ
มันเด้งอีหลีบ่
เออลองเบิ่งที่ว่าบ่เชื่อ
ทาหูเด้ซั่น
ทาหูกันเดี๋ยวก็ใส่หูได้
เกือบแม่นกับเจ้าหั่นล่ะใจโอ้ยข่อยว่าจะไปทาหูหูก็ตึงกันได้นี่โอ้ยเอายายมื้อแลงนี่เฮาไปลอง
ลองก่อนโลด สิได้ผล
แล้วพอบักแอน้อยข่อยนี่มึงแรงตายล่ะ
อืม
เด้งอีหลีบ่ยาย
เออว่าบ่ลองเบิ่ง นั่นบ่รับนำบ่ทันพู้นแหล้วมึง
มึงเซ็ตกูแรง อย่างน้อยกูต้องเจอถึงสองเที่ย
อุ้ยอย่าลืมโทรมาบอกเด้อ
เดี๋ยว ได้ผลก็สิบอกเจ้าเลยยาย ยายจงเจ้าสิไปเด้งกับไผว่าซั่นแล้วมึงสิเด้ง
ยายจง
แต่ว่ากูได้ล่ะซัวไปลองเบิ่งโลด
นั่นดิ
บ่มีหม้องเด้ง
โอเค
ไหน เอามาให้เฮา ให้พ่อใหญ่เฮาเบิ่ง
โอ้บ่มีปัญหายาย
เดี๋ยวผมเป็นนักทดลองได้เนี่ย
เอา
อย่างก็ได้ยินมาตึง
เจ้าตา
นี่
ถ้าใช้ของหันบ่
หน่อยก่อน
เด้งบ่คันบักละ
ไม่แม่นอีหลีติครับ
หันหลังมาหันดู
แม่นๆ
บ่
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเขาว่าเด้งว่าซั่น
โอ้ติ
เอา แม่นติ
แม่มันนี่
ยังบ่ได้เด้งจักเที่ย
ลองมึงเด้อ มาบอกเลยเด้อมื้ออื่นเด้อ
เอาเอาได้อีอ่ะเอาเป็นซั่นบัดนี้เอาเอา
เอา เอาเอาคือได้ผลไหมเด้อว้าย
เอา
เอาคือเศร้าบ่ได้บัดนี้เอาบ่
เป็นจังซั่นว้าย
ตายไปแล้ว
ได้ เอาบ่ได้
ไป
เอาบ่ได้
ไป